สวัสดีครับ ตอนนี้บาดนี้เตรียมอุปกรณ์ไว้ผัดหมี่ แล้วสิมาเจียวหมูเนาะครับ เดี๋ยวบาดนี้ขั้นแรกเอาหมูมาเจียวให้ได้ที่ก่อนครับ อ้าว เจียวไปเรื่อยๆ ให้มันจนเหลืองอุ้ยหุยพู้นแหละครับ เจียวไป ใจเย็นๆ นะครับเนาะ ผัดหมี่ เอา กำลังเรียได้ที่แล้ว เจียวหมู เจียวกระเทียมเนาะครับเนาะ ใส่กัน เจียวไปเรื่อยๆ เอา ใส่ซอสหอยจักหน่อย ใส่เครื่องปรุงรสเนาะครับเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป โอ้ย ใส่น้ำตาล เติมลงไปน้ำตาลจักช้อนสองช้อนเนาะครับเนาะ เอา ใส่ลงไป คอยเติมทีหลังอีกก็ได้ครับ ใส่ไปก่อน เอา ซีอิ๊วดำลงไปอีก คนกันให้มันได้ที่ไปแล้วครับ จนหมูสุกเหลืองหอมไปแล้วครับ ใส่ไปเรื่อย เอา ซอสใส่ไปอีก กำลังหอมหุยๆ เลยครับ เอา มานี่ กำลังเหลืองได้ที่ คอยกดบอบๆ เนาะครับ หม้อก็ได้ ไฟก็บ่แฮงปานใด ใจเย็นๆ เนาะครับเนาะ เฮ็ดแนวกินก็ได้ ใส่ใจแหน่จักหน่อย มันจั่งสิแซ่บเนาะครับ เอา บัดนี้หมูได้ที่แล้ว เอาเส้นลงเนาะครับเนาะ โอ้ กระทะอยากน้อยแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ เส้นหลายใหญ่ เส้นหลายกว่ากระทะบัดนี้ เอา ค่อยลงไปแล้วครับ ใส่เส้นลงไป แล้วก็ให้มัน ยังค่อยคนน้ำใส่ลงไปจักแก้วก่อนครับ ขั้นแรก ป้องกันมันติดหม้อเนาะครับเนาะ โอ้ เส้นขาวจุนพูนดีนะครับ เส้นนุ่มเหนียวดีขนาด ค่อยคนแล้วครับ ไป ใจเย็นๆ ครับ ใจฮ้อนบ่ได้ ใจเย็นๆ ก็ค่อยให้มันเข้ากันนะครับเนาะ คลุกเข้าคนให้มันเข้ากัน ใจฮ้อนบ่ได้ครับ ต้องค่อยทำ ค่อยเติมทีละหน่อยนะครับเนาะ อะไรบ่พอก็ได้ ค่อยน้ำลงไปอีกเนาะ อย่าติดหม้อนะครับ น้ำแห้ง เติมน้ำลงไปอีก โอ้ เส้นอ้วนตัวแล้วครับ เริ่มอ้วนตัวแน่แล้วจักหน่อยแล้วครับ ค่อยคนไปเรื่อยๆ ครับ จนมันเส้นได้ที่พอแล้วครับ เอาเติมผักบุ้งลงไป ค่อยไปเรื่อยๆ ครับ เติมผักก็คนไป คนไปเรื่อยๆ น้ำแห้งก็หยอดน้ำลงไปอีก ค่อยไปเติมมะเขือเทศลงไป ซอสถั่วเหลืองลงไปอีกนะครับเนาะ ซีอิ๊วขาวลงไป โรตีลงไป กำลังสิได้ที่นะครับเนาะ กำลังสิน่ากิน โอ้ เส้นกำลังหลายครับ บาดนี้ย่องเข้าไปเรื่อยๆ ครับ เส้นกำลังได้ที่ คนไปเรื่อยๆ จนมันจะแห้งแน่จักหน่อยไปแล้วครับ คนไปเรื่อยๆ เบิ่งเส้นให้มันได้ที่ไปแล้ว นวดไปเรื่อยๆ ครับ คนๆ ไป กำลังหอมกุ่นๆ ครับ โอ้ น่ากินแล้วครับอันนี้ ค่อยคนไป ใกล้สิได้ที่แล้วครับ เอา คนไปเรื่อยๆ เริ่มแห้งแน่ละ ได้แล้วครับ คนไป คนไป หอมห่วยๆ เข้าดังแล้วบัดนี้ เริ่มมีสีมีสันแหน่จักหน่อยแล้วครับเนาะ อันไหนบ่พอก็เติมลงไป ค่อยเติมทีละนิดละหน่อยนะครับ บัดนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ บัดนี้ เอา ใส่จานใส่ชามมา